ได้หากับอ้ายเหมือนใจได้ปริญญา โอ๊ยทำไมแกร็บไม่รับเลย จะได้กลับบ้านไหมเนี่ย รอรถมาเป็นชาติละ ไอ้แก่มึงมากับใคร
เว้ยเป็นไผก็ได้ดอก
มันเป็นใคร ฮะ มึงสิเหลือกมันเลยมึงสิเหลือกกูอะ
เขาแล้วมันเป็นหยังบัดนี้
มึงเหลือกมันก็ได้ แต่บ้านเป็นของกู
บ่เป็นของข่อยคือกัน
บ้านที่ผ่อนมามันต้องเป็นของกู
เป็นของกูคือกันกับพ่อมานำกันไหม
บอได้กูบอให้แล่
เอาคันมันตกลงกันบ่ได้เฮ็ดจังไดบัดนี้ อ่ะมึงเอาไหนมึงว่ามา ก็ต้องหาทางตกลงกันให้ได้แล้วก่อนต้องผ่อนนำกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เลิกกับแฟนแต่ติดสัญญากู้ร่วมควรทำอย่างไร หนึ่ง กรณีจดทะเบียนสมรสต้องถอนชื่ออดีตสามีภรรยาที่กู้ร่วมออกจากสัญญา โดยทั้งคู่ต้องตกลงกันก่อนว่าใครจะเป็นผู้ได้ถือกรรมสิทธิ์ต่อ และเมื่อหย่ากันแล้ว ให้นำเอกสารการหย่าไปยื่นเรื่องขอถอนชื่อผู้กู้ร่วมกับธนาคาร แล้วธนาคารจะทำการเปลี่ยนแปลงวงเงินกู้ และรายละเอียดสัญญาใหม่ให้แก่ผู้ที่ถือกรรมสิทธิ์ต่อนั่นเอง สอง กรณีไม่ได้จดทะเบียนสมรส การแบ่งทรัพย์สินจะไม่ยุ่งยาก โดยทั้งสองฝ่ายต้องตกลงกันก่อนว่าต้องการให้ผู้ใดเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ต่อ จากนั้นไปที่ธนาคารแจ้งความประสงค์ต้องการถอนรายชื่อผู้กู้ร่วม โดยแจ้งเป็นกรณีเกิดหย่าร้างกันแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน ธนาคารจะประเมินศักยภาพทางการเงินของผู้ยื่นเรื่อง ว่าสามารถชำระได้ตรงตามกำหนดหรือไม่ รีไฟแนนซ์สินเชื่อบ้านจากผู้กู้ร่วมซื้อบ้านให้เป็นผู้กู้เดี่ยว วิธีนี้เป็นทางออกในกรณีที่ทางธนาคารไม่อนุมัติให้เปลี่ยนจากสัญญากู้ร่วมเป็นกู้เดี่ยว เนื่องจากทางธนาคารประเมินแล้วว่าผู้กู้เดี่ยวไม่มีความสามารถในการผ่อนชำระหนี้ได้ตามกำหนด โดยทางธนาคารจะประเมินปัจจัยต่างๆ เช่น เงินเดือนผู้กู้เดี่ยว ภาระหนี้สินอื่นๆ และยังเช็คเครดิตบูโรหรือการติดแบล็คลิสต์ของผู้กู้เดี่ยวร่วมด้วย สี่ ขายทรัพย์สินและแบ่งเงินกันคนละครึ่ง โดยวิธีนี้ทั้งสองฝ่ายหลังการกู้ร่วมแล้วทำการตกลงกันแล้วว่าไม่มีใครอยากถือกรรมสิทธิ์บ้านต่อ จึงทำการขายทิ้งเพื่อตัดปัญหา โดยในการขายบ้านนั้นก็จะต้องเสียค่าธรรมเนียมต่างๆ เช่น ค่าโอนกรรมสิทธิ์ ค่าหักภาษีณที่จ่าย และค่าบริการอื่นๆด้วย
เป็นไรนะ เป็นไรนะ